PCX นะครับ รุ่น 150 cc นะครับ ติดตั้งกันขโมยนะครับ ใช้ตัวรีโมทเดิมนะครับ ใช้งานปกตินะครับ โอเค เสียงน่ารักเชียว เสียงมันดังไม่พอนะครับทางเจ้าของเขาเลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วเขาก็จะหยุดนะครับ ไม่ได้ว่าดังยาวเลยนะทีเดียว นะครับ แล้วถ้าเรามีโหมดพิเศษในการปิดเสียงนะครับ ถ้าไม่ต้องการให้เสียงดังหนวกหูคนอื่นนะครับ กดโป๊ะนะฮะไฟขึ้นแล้ว นะครับถ้าโดนรถ นะครับ ก็จะมีแค่แสงเตือนเฉยๆนะครับ แต่รุ่นของผมพิเศษมากๆนะครับ ปิดเสียงแล้วนะครับ ไฟขึ้นเตือนแล้วนะครับ แต่ถ้ามีใครเนี่ยเอากุญแจผีมาเสียบ นะครับ หรือว่ากุญแจคนหรือว่ากุญแจอะไรก็ตามนะครับ มาเสียบนะครับทำการสตาร์ทนะครับรบกวนที่ ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับถึงแม้จะเอากุญแจออกแล้วอย่างเงี้ยมันก็สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะปลดล็อก นะครับ ถึงจะสามารถสตาร์ทรถปกติได้นะครับ แล้วก็สามารถสตาร์ทที่รีโมทได้เลย นะครับกุญแจอยู่นี่นะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ อันนี้สตาร์ทรถแล้วนะครับ ล้อหมุนแล้วนะครับ สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้ว ปกติเลยทุกอย่าง นะครับ ไฟเฟยอะไรปกติหมดนะครับ นะฮะ มีเสียงไฟหรี่ด้วยครับ เสียงสวยเลย ดับเครื่อง นะครับ โอเค แล้วก็สามารถ ตั้งระดับนะครับ การสั่นสะเทือนนะครับ ได้อีก4ระดับนะครับ ยังไงเนี่ย ฟังก์ชันพิเศษอีก 2-3 ฟังก์ชันเนี่ย สนใจยังไงติดต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ ขอบคุณครับ